พระคาถารักษากายา พระคาถารักษากายาบทนี้ ท่านให้สวดภาวนา เพื่อป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ภูตผีปีศาจที่จะมาครอบงำ หรือศัตรูต่างๆที่จะเข้ามาทำร้ายเราให้ห่างไปปราศจากทุกภัยต่างๆดีนักแล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังรักษากายา ธัมมังรักษากายา สังฆังรักษากายา พระพุทธังประสิทธิ พระธัมมังประสิทธิ พระสังฆังประสิทธิ พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา รักษากายาข้าพระเจ้าด้วยพุทธังธัมมังสังฆัง นะโมพุทธายะ